ครม.เคาะแล้ว อนุมัติเงินเยียวยาโครงการเราชนะ มสามสิบสามเรารักกันรับเพิ่ม สองพัน บาท ส่วนคนละครึ่งรับอีก สามพัน บาทนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับต้มยำกุ้งทีวี มีเรื่องราวดีๆมาฝาก แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลได้เปิดเผยว่าที่ประชุมครม.วันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือประชาชนในระยะเร่งด่วนกับโครงการเราชนะนะครับ จำนวนกลุ่มเป้าหมายประมาณ สามสิบสองจุดเก้า ล้านคน เพิ่มอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ และมีกรอบวงเงิน หกจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท โดยให้การใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ นี้นะครับ โครงการ มสามสิบสาม เรารักกัน มีจำนวนกลุ่มเป้าหมาย เก้าจุดสองเจ็ด ล้านคน โดยเพิ่มวงเงินช่วยเหลือผู้ประกันตน มสามสิบสาม อีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สอง สัปดาห์นะครับ วงเงินรวม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท โดยให้ใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ เช่นกันนะครับ ต่อมาเรามาดูมาตรการในระยะต่อไป เมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงนะครับ จะมีกรอบวงเงินช่วยเหลือเบื้องต้น หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท โดยใช้เงินจากพรกเงินกู้ที่เหลืออยู่ ข้อหนึ่ง มาตรการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนในกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือจากทางภาครัฐอย่างต่อเนื่องนะครับ ได้แก่โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สาม และมีจำนวนประชาชน สิบสามจุดหกห้า ล้านคน โดยให้เงินค่าครองชีพแก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มอีกเดือนละ สองร้อย บาท เป็นระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ และเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษจำนวนเป้าหมาย สองจุดสี่ ล้านคน เพิ่มเติมเดือนละ สองร้อย บาท เป็นระยะเวลา หก เดือนเช่นกัน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ข้อสอง มาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับ โดยให้ความสำคัญกับการกระตุ้นกำลังซื้อของประชาชนกลุ่มรายได้ปานกลางและรายได้สูง ได้แก่มาตรการคนละครึ่งระยะที่สามนะครับ และครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย สามสิบเอ็ด ล้านคน ให้ใช้สิทธิ์ใช้จ่ายที่รัฐจะสมทบได้วันละไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และมีวงเงินคนละ สามพัน บาทต่อคนนะครับ และโครงการต่อมาก็คือ โครงการยิ่งใช้ยิ่งดี โดยทางภาครัฐสนับสนุนให้ e-voucher ให้กับประชาชนที่ใช้จ่ายซื้อสินค้า และค่าอาหารเครื่องดื่ม และค่าบริการกับผู้ประกอบการที่จดทะเบียน ภาษีมูลค่าเพิ่มไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนต่อวันนะครับ และสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคน โดยประชาชนที่ใช้จ่ายจะได้รับการสนับสนุน e-voucher จากทางภาครัฐ ในช่วงเดือนกรกฎาคม ไปจนถึงเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ และสามารถไปใช้จ่ายได้ในเดือนสิงหาคม ไปจนถึงเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ทั้งนี้คาดว่าประชาชนจะเข้าร่วมโครงการประมาณ สี่ ล้านคน และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเราส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ